สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมังกรประจำวันที่ 21 ถึง 27 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวข้องกับความ รักความสัมพันธ์นะคะ ความกลมเกลียว การมีมิตรภาพที่เกิดขึ้นระหว่างเพื่อนฝูง หรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานนะคะ มีความสมัครสมานสามัคคีกัน รวมทั้งเป็นสัปดาห์ที่ชาวมังกรจะรักตัวเองมากขึ้นมองหาสิ่งดีๆ หรือว่ากิจกรรมดีๆ ให้กับตัวเองในสัปดาห์นี้นะคะ บางรายการทำงานอาจจะมีเกณฑ์เดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเรื่องของภูมิลำเนา หรือว่าสถานที่ทำงานใหม่ๆนะคะ บางรายที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของเด็กและเยาวชน หรือว่าเรื่องของเกษตรกรรมนะคะ การพักเบรกหรือว่า พักหยุดเพื่อท่องเที่ยวธรรมชาติ อันนี้ก็เหมาะเช่นกันการเงินนะคะ ใครที่มีลูกหนี้อยู่ อาจจะมีโชคนะคะ ได้รับเงินคืนทั้งหมดนะคะ หรือว่ามีการติดต่อเข้ามา แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของมิตรภาพนะคะ ก็จะทำให้คุณได้รับเงินก้อนเงินกำไรเกิดขึ้น หรือว่ามีโชคในเรื่องงานเกิดขึ้นได้ สุขภาพนะคะ โดยรวมแข็งแรงดีนะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของปอดหลอดลม เรื่องของโรคที่กำลังระบาดอยู่นะคะ แล้วก็ฝุ่นควันต่างๆคนโสดสัปดาห์นี้นะคะ เหมาะกับคนที่มีอายุน้อยกว่าอ่อนกว่านะคะ ห่างกันมากๆ อันนี้ก็เหมาะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ มีความรัก มีมิตรภาพมอบให้แก่กัน รวมทั้งพร้อมที่จะดูแลเอาใจใส่กันนะคะ ในเรื่องของญาติพี่น้องแต่ละฝ่ายด้วย อาจจะมีการพบปะสังสรรค์กันเกิดขึ้น ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ลงตัวในเรื่องของความสัมพันธ์สำหรับชาวมังกรค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ